เรื่องของการ เปิดเรียน นะครับ On-Site ก็ยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมคิดว่า ทุกเขตพื้นที่ได้มีความพยายาม ในการที่จะทำการเปิดเรียนนะครับ แต่ภายใต้ความพยายามนั้นก็อาจจะมีประเด็นที่ ท่านทั้งหลายนั้นยังจะต้องใช้ความพยายามทั้ง ในส่วนของอยากจะเห็นมากที่สุดก็คืออยากเห็นความพยายามของทางโรงเรียน กับคณะครูของพวกเรา ในการที่จะหารูปแบบวิธีการที่จะให้เปิดเรียนให้ได้ เพราะวันนี้เนี่ยนะครับคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ ในบางจังหวัดก็มีความเข้มงวดในเรื่องของความพร้อม แต่ถามว่าความเข้มงวดเป็นสิ่งที่ดีไหมผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะ ยิ่งเข้มงวดเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความปลอดภัยเท่านั้น แต่ทางโรงเรียนเองกับคณะครูเองต้องทำมาตรฐานตัวเองให้ผ่านเกณฑ์ ที่ทางจังหวัดเขาเป็นคนกำหนด นะครับ ถ้าวิธีการ กำหนดไม่ถึงเช่นกรณีคุณครู ฉีดวัคซีนยังไม่ครบ มีคุณครูอยู่สามคนไม่ฉีดอยู่หนึ่งคนยังไงมันก็ไม่ได้ร้อยแปดสิบ ถ้ากรณีอย่างนี้นะผมก็คิดว่าให้คุณครูสองคนน่ะ มาโรงเรียนได้ไหมอีกหนึ่งคนก็ work from home ที่บ้าน ก็จะทำให้นักคุณครูก็มาโรงเรียนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะคนอีกคนหนึ่งไม่มาสองคนก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ ไอ้ซึ่งลักษณะแบบนี้ผมอยากให้พยายามในการที่จะหา วิธีการที่จะทำให้ไม่ใช่เอาปัญหานั้นเป็นอุปสรรคให้เราเดินต่อไม่ได้ แต่อยากให้เอาปัญหานั้นเป็นวิธีการที่ก่อให้เกิดปัญญาในการที่จะหาช่องทางวิธีการนะครับที่จะทำให้ โอกาสเด็กนักเรียนให้ได้เรียน อย่างไรก็ตามผมก็ยังอยากจะให้ทุกท่าน ได้ทำการเปิด On-Site เนี่ยเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับนักเรียนและก็ผู้ปกครอง ให้ให้ได้ ผมคิดว่านี่เป็นเป็นสิ่งที่เป็นความพยายามที่สังคม ต้องการให้เรานั้นได้ให้ความช่วยเหลือ แต่แน่นอนในการที่เปิด On-Site อาจจะมีผู้ปกครองบางท่าน ยังไม่มั่นใจยังไม่เชื่อมั่นเนี่ย ก็ยังไม่ให้ลูกมาโรงเรียนเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หรือถ้าหากเปิดไม่ได้จริงๆกรณีโรงเรียนที่ไม่มีอุปกรณ์นักเรียนไม่มีอุปกรณ์ นะมีนักเรียนอยู่เป็น สามสี่ร้อย คนแต่นักเรียนไม่มีอุปกรณ์สัก สิบยี่สิบ คน เราก็ให้ สิบยี่สิบ คนนั้นมาโรงเรียนได้ไหมและหามาตรการในการที่จะให้เขามาโรงเรียนอย่างปลอดภัยและอย่างไร นะครับเพราะอยู่ที่บ้านเขาก็เล่นกันอยู่แล้วนะครับเป็นกลุ่มเป็น ทีมอยู่แล้วแต่ถ้ามาโรงเรียนเราก็จะได้มีมาตรการในการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด แล้วเขาก็มีโอกาสได้เรียน สรุปโดยรวมก็คือการเปิด On-Site หรือไม่ On-Site วันนี้เราต้องการให้ นักเรียนของเราไม่ได้พลาดโอกาส จากการที่ได้เรียนนี่คือเป้าหมายที่ที่เราต้องการอยากจะเห็น แล้วก็ทราบว่าเมื่อพุธที่แล้วเนี่ย มีอยู่ทั้งหมดสิบสองจังหวัด ที่ยังไม่สามารถเปิดเรียนได้แม้แต่โรงเดียวเนี่ย แต่พอมาวันนี้นะครับก็ขอเรียนว่าเราเหลือเพียง หกจังหวัดเท่านั้นที่ ยังไม่ได้เปิดเรียนก็เห็นความพยายามตรงนี้ก็ก็ต้องขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต